สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่อง ความเจ็บปวด ที่พระเจ้าได้ยิน จากพระธรรมหนึ่งซามูเอล บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ
พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสิบ มีชายคนหนึ่งเป็นชาวรามาธาอิมโซฟิม แห่งแดนเทือกเขาเอฟราอิม ชื่อเอลคานาบุตรเยโรฮัมผู้เป็นบุตรเอลีฮู ผู้เป็นบุตรโทหุ ผู้เป็นบุตรซูบ คนเผ่าเอฟราอิม ท่านมีภรรยาสองคนคนหนึ่งชื่อฮันนา อีกคนหนึ่งชื่อเปนินนา เปนินนามีบุตรแต่ฮันนาไม่มี ฝ่ายชายผู้นี้เคยขึ้นไปจากเมืองของตนทุกปี ไปนมัสการและถวายสัตวบูชาแด่พระเจ้าจอมโยธาที่เมืองชิโล ที่นั่นมีบุตรชายสองคนของเอลีชื่อโฮฟนีและฟีเนหัสผู้เป็นปุโรหิตแห่งพระเจ้า ในวันที่เอลคานาถวายสัตวบูชา ท่านก็ได้แบ่งส่วนให้แก่เปนินนาภรรยาของท่าน และแก่บุตรชายบุตรหญิงทุกคนของนาง ท่านแบ่งให้ฮันนาสองส่วนเพราะท่านรักนางมากแต่พระเจ้าทรงปิดครรภ์ของนางเสีย เมียคู่ของนางก็ยั่วเย้านางอย่างรุนแรงเพื่อกระทำให้นางระคายเคืองที่พระเจ้าทรงปิดครรภ์ของนางเสีย เหตุการณ์ก็เป็นอยู่ดังนี้ปีแล้วปีเล่า เมื่อนางขึ้นไปยังพระนิเวศของพระเจ้าคราวใด เมียคู่ของนางก็เคยยั่วเย้านาง เพราะฉะนั้นนางฮันนาจึงร้องไห้ไม่รับประทานอาหาร และเอลคานาสามีของนางจึงถามนางว่า ฮันนาเธอร้องไห้ทำไม และเหตุใดเธอจึงไม่รับประทานอาหาร และทำไมจิตใจของเธอจึงโศกเศร้า สำหรับเธอฉันไม่ดีกว่าบุตรชายสิบคนหรือ หลังจากที่ได้รับประทานอาหารและดื่มที่เมืองชิโลแล้วฮันนาก็ลุกขึ้น ฝ่ายเอลีปุโรหิตนั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างเสาประตูพระวิหารของพระเจ้า นางเป็นทุกข์ร้อนใจมากอธิษฐานต่อพระเจ้าและร้องไห้คร่ำครวญ
ช่วงนี้เราจะคุยเรื่องพระธรรม ซามูเอลด้วยกัน เริ่มต้นที่หนึ่งซามูเอล นะครับก็ เริ่มต้นนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็น ครอบครัวของเอลคานา เอลคานาก็มีภรรยาสองคน คนหนึ่งคนแรกคือชื่อฮันนา เป็นคนที่ เอลคานาก็รักมาก <coughs> แต่คนที่สองคือเปนินา นะครับก็เป็นภรรยา น้อย นะฮะ ปัญหาอยู่ที่ว่า <coughs> ฮันนาเนี่ยไม่มีลูก แต่เปนินามีลูก ฉะนั้นไอ้ สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเปนินาก็รู้สึก ภาคภูมิใจ ที่ตัวเองมีลูก และก็ภาษาปัจจุบันเนี่ยก็คือชอบขิง ภรรยาหลวงคือฮันนา เยาะเย้ยถากถางว่าเขาไม่มีลูก จึงทำให้ฮันนาเนี่ยเกิดความรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจ เพราะว่าการไม่มีลูกเนี่ยมันมี สองเรื่องเกิดขึ้นเรื่องแรกคือ ในหนึ่งดูเหมือนเป็น มีความผิดความบาปหรือเปล่า แต่จริงๆฮันนาก็เป็นคนที่เคร่งครัดในพระเจ้า ก็ถ้าพิสูจน์แล้วก็ไม่น่าจะใช่ นะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าทำไมไม่มีลูกก็เป็นหมัน ถ้าในภาษาคนไทยอาจจะเรื่องของ เป็นกรรมเปล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้วแต่คนจะคิดแต่ว่าในเรื่องของพระเจ้าคงแล้วแต่พระเจ้าพระเจ้าว่ายังไงแบบไหน <coughs> การไม่มีลูกก็นำมาซึ่งความอับอายขายหน้า เพราะว่าคนจะดูถูกดูแคลน เยาะเย้ยถักถาง ยิ่งคนในครอบครัวเดียวกันสามีภรรยาน้อยก็จะรู้สึกดูถูกดูแคลน และดูเหมือนว่าตัวเองสำคัญ ทั้งที่เอลคานาก็ รักฮันนามาก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยเหตุผลเนี้ยทำให้ ฮันนาเกิดความเจ็บปวดในใจ และตรงท้ายก็ต้องอธิษฐานกับพระเจ้าแบบอะไร จริงจริงจัง <coughs> นะฮะด้วยความทุกข์ใจ อธิษฐานด้วยความทุกข์ใจ ลักษณะการอธิษฐานของฮันนาคือเกิดจากความรู้สึกเจ็บปวด การไม่มีลูกเป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งในชีวิตถึงแม้ว่าจะมีความรักจากสามีมากมายแต่ก็ไม่ตอบโจทย์อะไรมากนัก ความรู้สึกว่า ด้อยค่า ความรู้สึกว่าขาดพระพร นะความรู้สึกว่า พระเจ้าทำไมทำกับเราอย่างนี้ก็เป็นไปได้หมด นะครับ และยังมาถูกเย้ยหยันจากเปนินาซึ่งเป็นภรรยาน้อย นะตอกย้ำถึงความ ไม่ได้รับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าและใช้คำพูดนี้ก็ได้อยู่ ตอบย้ำถึงการเกิดมาอาภัพก็ได้ <coughs> ทำการถักถาง นะฮะเพราะคนไม่มีลูกก็เป็นคนที่ ไร้ค่า ในสายตาของคนทั่วไป แต่ต้องขอบคุณพระเจ้าในครอบครัวของเอคนาเนี่ยเอคนาเนี่ยยังไงก็ยังรักฮันนาดูแลเอาใจใส่อย่างดี นะฮะซึ่งเมื่อเกิดการเนี้ย เอคนาเคยบอกกับฮันนาว่าเอ้ยฉันรักเธอมากขนาดเนี้ยอย่างอื่นฉันไม่รู้จะทำไงละ ทำไม่ได้มากกว่านี้ นะฮะนั่นคือสิ่งที่ก็เป็นเหตุให้ฮันนาต้องหันไปหา พระเจ้า แต่ระหว่างที่เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยฮันนาก็เป็นคนที่นิสัยดีไง นะฮะเชื่อมั่นในเชื่อในพระเจ้ารักในพระเจ้าก็ไม่โต้ตอบอะไร แต่การไม่โต้ตอบอะไรเนี่ยทำให้เกิดความคับแค้นใจมากขึ้นมากขึ้นจนทั้งถึงที่สุดนะฮะ พระคัมภีร์ว่าฮันนาก็ระบายเรื่องนี้กับพระเจ้า เหมือนคนเมาเหล้า ใช้คำพูดเหมือนคนเมาเหล้าเลย ระบายเหมือนคนเสียจริตก็ได้ นะฮะแต่เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากภายในใจ ทั้งหมด สิ่งที่ฮันนาได้ทำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นว่าพระเจ้าทรงฟัง นะฮะพระเจ้าทรงฟังในสิ่งที่ฮันนาได้พูดกับพระเจ้า ได้ทูลกับพระเจ้า นั่นคือสิ่งสำคัญแต่มันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าต้องปล่อยให้เราเนี่ย ต้องเจ็บปวดขนาดนี้หรือและพระเจ้าจึงค่อยตอบคำอธิษฐาน นะฮะ คำพูดนี้ก็คงจะพูดยากหน่อย ก็ถ้าเอาคำตอบในภาพรวมไปก็คงไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ความเจ็บปวดความทุกข์ความลำบากที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น แสวงหาการพึ่งพิงจากพระเจ้า จากหัวใจนี้มากขึ้น บางครั้งคนเราอธิษฐานแบบไม่มีความต้องการในการอะไรนะในการจะ เรียกว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปแต่เมื่อมีความต้องการขีดสุด จากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นและจากจากจากการอยากมีลูกอย่างมากมายก็ทำให้ทุ่มเทในการอธิษฐาน นะฮะและการรอคอยให้คำอธิษฐานเนี่ยของเราลึกซึ้งมากขึ้นบางทีความเจ็บปวดเนี่ยทำให้เรามีความลึกซึ้งกับพระเจ้ามากขึ้น อย่างน้อยรู้ว่าเราต้องการอะไร ปัญหาที่แท้จริงของเราคืออะไรนะครับ หรือบางครั้งพระเจ้าเตรียมแผนการที่ยิ่งใหญ่ไว้ก็ได้เราคงคาดเดาเราไม่ได้นะ บางทีพระเจ้ารู้จักดีเนี่ยรู้จักฮันนาดีรู้จักโยบดีอย่างเนี้ย ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เจ็บปวดเกิดขึ้นนะครับพระเจ้าไม่ได้ทรงเงียบเฉย ต่ออะไรเสียงคร่ำครวญของเราแต่สุดท้ายเราก็พร้อมรับความจริงว่าพระเจ้าไม่เคยเพิกเฉยเพิกเฉยต่ออะไรต่อความต้องการต่อความทุกข์ใจของเรา นั่นก็อยากหนุนใจทั้งหลายที่ว่า ไม่ว่าท่านจะมีความทุกข์แบบไหนเจ็บปวดจากไหนก็ตามแต่ ใคร่ครวญและระบายสิ่งต่างนั้นให้พระเจ้าให้มันออกมาจากข้างในของเรา และพระเจ้าจะฟังในสิ่งที่มันออกมาจากใจของเราพระเจ้าไม่ได้ฟังความเจ็บปวดของเราแต่พระเจ้าฟังจากสิ่งที่มันออกมาจากใจข้างในของเรานั่นคือใจที่บริสุทธิ์ก็เห็นพระเจ้า นั่นก็หนุนใจนะครับว่า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และสมควรแก่การสรรเสริญมีอะไรคุยกับพระเจ้า พระเจ้ามีคำตอบเสมอและเราจะรู้ว่าแผนการพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ ขอเจ้าอวยพรทั้งหลายในการเรียนรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ ในการทูลขออธิษฐานกับพระองค์จากใจที่บริสุทธิ์จากส่วนลึกของหัวใจและเราจะรู้ว่าพระเจ้าฟังขอบพระคุณพระองค์และพระเจ้าก็ตอบในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ในสถานการณ์ที่คุณกำลังเจ็บปวด คุณเลือกที่จะระบายออกต่อพระเจ้า หรือพยายามต่อสู้ด้วยตัวเอง
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ พระเจ้าทรงฟังเสียงร้องไห้ของผู้ที่เจ็บปวด และทูลขอด้วยใจจริง
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ